ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นคนแปลกหน้า แปลว่าอะไร ฝันเห็นคนแปลกหน้า แปลว่า การงานของท่านเนี่ยจะมีคนเข้ามาช่วย ฝันเห็นคนแปลกหน้าย้ายเข้ามาอยู่เต็มบ้าน แปลว่าอะไร ฝันเห็นคนแปลกหน้าย้ายเข้ามาอยู่เต็มบ้าน แปลว่า การงานการเรียนของท่านเนี่ยจะก้าวหน้า มีเกณฑ์จะได้ไปเที่ยวทะเล ควรทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะ ช่วงเนี้ยจะมีงานเข้ามาเยอะ จะมีงานเข้ามาเยอะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะ ท่านจะได้รับความช่วยเหลือ ท่านจะได้รับความช่วยเหลือ จะมีคนช่วยเหลือในกิจการงานของท่าน ธุรกิจที่ท่านทำเนี่ยนะ จะราบรื่น งานที่ท่านทำอยู่เนี่ย จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้ความช่วยเหลือ เลขนำโชค 2 6 4 2 4 2 4 2 6 2 6 2 6 4 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ